หมอโทรมาบอกว่าให้มารับเมียวเมียวตอนบ่ายโมงครึ่ง ลมแรงด้วยหนาวด้วย แมวแมวเสร็จหรือยังไม่รู้ ตอนนี้เอากรงเข้าไปใส่เจ้าเมียวเมียวข้างในละ เป็นรถเคลื่อนที่เนาะ มาแล้วเมียวเมียว มาแล้ว เออ มาแล้ว เป็นไงลูก
This on over their head, it'll just slip right on, and then you just tie it. Um, you want to keep that on for fourteen days.
ตักเบิ้งมนตัก
ให้เมียวเมียว
ไงลูก เจ็บไหม กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว นอนลูกนอนเจ็บเนาะอืม
กลับบ้านแล้วลูกอือหือ
ต้องใส่ที่สวมคอไว้สิบสี่วัน โอ้โห ยังไงลูก เดินไม่ค่อยไหวเนาะ โอ้ไหนดูแผลหน่อยลูก แผลใหญ่ไหม แผลใหญ่ไหม ไม่ให้ดู เป็นไงลูก งงยังงงงอยู่เนาะ แผลใหญ่เปล่า ขอดูแผลหน่อย ไม่กล้าจับตรงท้องแผลตรงไหนเอ่ย แผลใหญ่ไหม ผ่ายาวไหมลูก ผ่ายาวไหม โอ้ดูแผลที่ใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้นอน ยังจะเล่นยังอยากจะเล่นอีกเนาะเขาอยากจะออกข้างนอกนะ งงงแมวกินน้ำเร็วกินน้ำตอนนี้เอาไข่แดงให้แม่แมวกินค่ะ ก็กินบ้างนิดหน่อย เมื่อกี้เลียแผล ห้ามเลียดูหน้ามุยเลยอ๋อไม่ให้ออกข้างนอกใช่ไหมเอา เอาพ่อมาเยี่ยม แม่กะก็เข้ามาเยี่ยม เห็นไหม
เยี่ยมแมวหน่อย
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวจะลงไปเล่นด้วยเลยเห็นมันเนี่ย <laughs> เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ ดูนี่ ที่นอนมีตั้งเยอะไม่นอน มาซุกอยู่ตรงหัวเขาเนี่ย เห็นไหมแมวทำอะไรลูก แมวแมวเสร็จแล้วคืนนี้ก็นอนอยู่ตรงปลายขาเนี่ย แสดงว่าเรานอนกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ยิ่งทียิ่งนอนกินที่แล้วเราจะนอนยังไงเนี่ย